การรวยเงียบแบบคนญี่ปุ่น คือแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่โอ้อวด แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ตาม เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมญี่ปุ่นมายาวนาน โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ 1. วัฒนธรรมไม่โอ้อวดวงเล็บเปิดแคนเซิลวงเล็บปิด คนญี่ปุ่นถือว่าการอวดร่ำอวดรวยเป็นเรื่องเสียมารยาท เพราะจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดหรืออิจฉา ความถ่อมตัวจึงเป็นคุณลักษณะที่ได้รับการยกย่อง แม้จะมีเงินก็ไม่แสดงออกทางเสื้อผ้า รถ หรือของแบรนด์เนมแบบโจ่งแจ้ง 2. การใช้เงินอย่างมีเป้าหมาย วงเล็บเปิดเคกคูทาคินาช1วงเล็บปิด คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่วางแผนการเงินระยะยาว เช่น การเก็บออม การลงทุนในกองทุนหรือตราสารหนี้ พวกเขาจะไม่ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย แต่เลือกซื้อสิ่งที่จำเป็นและคุ้มค่า 3. ลงทุนเงียบสร้างความมั่นคงแบบยาวๆ คนญี่ปุ่นนิยมลงทุนในทรัพย์สินที่มั่นคง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้นของบริษัทพื้นฐานดี หรือธุรกิจครอบครัว ไม่สนใจการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงเร็วๆแต่เสี่ยงสูง สร้างความมั่งคั่งจากผลสะสมไม่ใช่จากโชคหรือการเสี่ยงดวง 4. สไตล์มินิมอล วงเล็บเปิด minimalism วงเล็บปิด แนวคิดนี้แพร่หลายในญี่ปุ่นมากโดยเฉพาะจากวัฒนธรรมเซน วงเล็บเปิดเซนวงเล็บปิด มีของน้อยแต่คุณภาพดี เลือกใช้สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า ไม่เน้นความหรูหราทำให้คนภายนอกมองไม่รู้เลยว่าเขารวยแค่ไหน 5. ความสุขไม่ได้มาจากวัตถุ แต่จากใจ วงเล็บเปิด นายมันแทกินาเมนโซคือวงเล็บปิด คนญี่ปุ่นเชื่อว่าความมั่งคั่งภายในสำคัญกว่าทรัพย์ภายนอก ใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเอง ความรู้ สุขภาพ หรือกิจกรรมที่มีคุณค่า เชื่อในความพอเพียง วงเล็บเปิดพ้องกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของไทยวงเล็บปิด 6. ไม่โอ้อวดแม้ในโลกออนไลน์ แม้จะมีหรือ Twitter คนญี่ปุ่นจำนวนมากไม่โพสต์โชว์ความหรูหรา หากก็รวยจะเลือกเก็บไว้ใช้แบบส่วนตัว หรือช่วยเหลือคนรอบข้างอย่างเงียบๆ 7. สร้างฐานะผ่านความอดทนและความพยายาม วงเล็บเปิดแก้มันวงเล็บปิด คนญี่ปุ่นให้คุณค่ากับการทำงานหนัก มีวินัย และต่อเนื่องยาวนาน ไม่หวังผลทันที แต่เชื่อในการสะสมทีละนิด มีการเก็บออมมาตั้งแต่เด็ก และไม่ใช้เงินเกินตัว สรุปแนวคิดรวยเงียบแบบญี่ปุ่นคือ มีเงินมาก แต่ใช้ชีวิตให้ดูเรียบง่าย สบายใจ ไม่โอ้อวด และให้คุณค่ากับความสงบ สุขภาพ ความมั่นคงระยะยาว และคุณภาพชีวิตมากกว่าความหรูหรา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หากคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ถ้าคุณต้องการให้สร้างคลิปแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ